ไม่มึงฟังกูเป็นตำรวจปีนึงนะเว้ยมีเหตุอย่างเงี้ย กูไม่เคยเป็น standby กูเต็มที่กู standby สอนอทะเลทรายแม่งก็สอนอในเมืองเว้ย ไอสัตว์นี่กูเพิ่งเจอ ไอ OVER มึงฟังกู
เรื่องมันยังไม่เกิดเลย
เฮ้ยพี่พวกผมเจอกันมานานแล้ว
มึงฟังกูนะโอเวอร์มึงฟังกูนะ ไปที่ตกปลา ใครหน้าไหนไม่ต้องสนมึงฆ่าแม่งให้หมด
เอาไปรอดิอย่างเงี้ยรอเฮียอะไรล่ะไปรอดิ
มึงฆ่าให้หมดมึงฟังกูมึงฆ่าให้หมด
ไปรอดิ ไปรอดิไอ้เหี้ยรอเฮียอะไรล่ะ
ไปดิพี่ไปดิไปดิยกกอบโกยพี่เลิฟ
รอเฮียอะไรล่ะไปดิ ไอ้เฮียเอ้ย
กระสุนออกจากนี่เลยวะพี่
หัวชมพูไง
เห็นดิไม่เห็นหรอไม่เห็นไอ้เหี้ยแล้วเห็นไม่เห็นหรอ
น่าจะเป็นมันอาจจะเป็นพระราชโย
ไม่เห็น
เห็นรอยกระสุน
พี่โจมปัญญาอ่อนสุดในแก๊งกูเลยว่ะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมึงรู้ป่ะว่าทำให้คนในแก๊งเราดูปัญญาอ่อนไอ้โจ ตอบดิ
ผมขอโทษครับพี่ผมจะเติบโตครับ ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับพี่
มึงจะพูดเหี้ยอะไรอีกอะพูดมาทีเดียวเลยกูจะด่าทีเดียวอะ
ไม่พูดแล้วครับพี่
เอาดิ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 
ผมเงียบแล้วครับพี่
อย่าไปยอมดิโจอย่าไปยอมอย่าไปยอมอย่าไปยอม
เอาดิโจเอาดิ โจเอาดิ
ผมแค่มองว่าการที่ผมพูดแบบนี้มันเป็นเสน่ห์ของตัวผมเอง
อย่าไปยอม
เสน่ห์ของสายนี้
มึงแม่งเสี่ยวได้ใจกูจริงนะไอ้สัตว์โจ
ไม่ครับ
มึงเสี่ยวแบบเสี่ยวเลยอ่ะมึงกับไอ้เรื่องนี่คือเสี่ยวไปเลยอ่ะ
กูไม่คิดเลยนะว่ามึงแบบจะเป็นอย่างเงี้ยไอโย
สรุปนี่มึงกับไอ้เรื่องนี่พวกกันเหรอ
พวก
พวก
บ้านบางเหมือนกันไงครับ
เดียวกัน
กัน
พี่บ้านบางเหมือนกัน
พวกเดียวกันพวกเดียวกันน่ะดูดิฮะ
ไม่ได้บ้านบังปัญญาอ่อน มึงทั้งคู่อ่ะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยแล้วก็ชอบโทรหากูบอกเก็บกูมาเลี้ยงคุยทั้งคืน รู้ว่าไอ้สัตว์
โอเวอร์โดนยิงล้อเคลียร์ยาวเลย
หลบยิงคืนเลยดิเมื่อกี้
ยิงคืนโมโหไงโมโหยิงล้อจังแตกหมดเลยเราแตกหมดเลยใครยิงใครยิง เขายิงมาเว้ย
โอเวอร์ขับรถ
เดี๋ยว ตัวโอ้ยิงยิงยิงครับ
จับไปเลยเนี่ยพี่มันบัม
อ้าวเฮียแล้วทำไมเขาบัมอ่ะ
เดี๋ยวให้นัดหนึ่ง
ไปเลยบัมไปเลยบัมไปเลยถ้ายิงล้อบัมไปเลยนี่
บัมเลย คดีแดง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 
หงุบแล้วอย่างงี้
แจกให้ตำรวจนัดหนึ่ง
ที่เขายิงกันแบบทิกแท็กโชว์เลยอ่ะ
พี่ยิงไอ้ผู้หญิงที่สองดิไอ้เหี้ย
มึงเสี่ยวจังวะไอสัตว์โจ
ยิงไอ้ผู้หญิงที่สอง
ไปแล้วไปแล้วพี่เขาไปแล้วพี่เขาไปแล้ว
เฮียบอกแล้ว
มันจะตามยังไงอยู่วะ
ยังไม่ตีกันฮอออกแล้วพี่ว่าไง ยังไม่ทันตีกันฮอออกละ
ไวกว่าโอเวอร์
ท่าเป้าเลยรถแม่งเด้ง
พี่บิน พี่ไปสุดเลยอ่ะ
ให้เขาไปก่อน
ผมเมื่อกี้น่าจะมีแคสกันบ้างอ่ะ
เฮ้ยไอ้ที่ตู้มุดหายเหรอ
เฮ้ย เชี่ย
ไอ้ที่ตู้มุดหายเหรอ
แทบตู้รอดโคตรเฟี้ยวอ่ะ
บีเอ็มบ้างคันสีขาวอ่ะเมื่อกี้คันสีขาวอ่ะกูเห็นอยู่
ใช่พี่บีเอ็มสีขาว
ใช่ใช่ใช่ ตัดรู้นะ ใครอ่ะใครอยู่ข้างไหนเรา
ถอยถอยถอยอย่าอุดอย่าอุด
พูดอะไรวะพี่
มาหามั้ง
ไอ้ที่มีแต่รถคนหาย
ยังไง
ไปไหนวะ
ไม่ได้
เอ้ยตอนอะไอตอนมันขับรถใช่ปะ
บีเอ็มมันหลุดบีเอ็มหลุด
บีเอ็มมันหลุดบี
เอา
ไอตอนอะ
แล้วมันไปไหน
ตอนมานี่เพื่อนเราเพื่อนเราเพื่อนเรา
เหี้ยเลย
แล้วคนไปไหนอ่ะ
หรือว่าเขาใช้รีโมทบังคับมาวะพี่
เอออุปกรณ์ใหม่เหรอ
โอเคคงจะมีแค่พี่เนี่ยที่ไปด่าผมปัญญาอ่อนพี่บิน มีแต่พี่นี่แหละ
กูคิดแต่กูไม่ด่าพี่เอาไปดิ
เออกูเสียเวลาเนี่ยเสียเวลาพูดคำอื่นดีกว่า
ตอนยิงตอนยิง
เอาแล้วได้บีเอ็มด้วย
แต่ก็ช่างมันเถอะตำรวจ
ไม่เป็นไรหรอกเราได้รถใช้ฟรีมึงอย่าคิดมาก เออรถฟรีอ่ะเมื่อมึง
ตำรวจเข้ามาคุ้มกันเราเหรอ
ใครอยากเปลี่ยนรถป่ะมึงก็ไปนั่งบีเอ็มดิ
เออเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงได้ขึ้นไม่ได้
แล้วมันวิ่งหนีไปไหนวะเหี้ยไม่รู้ว่ามึงจะหามันเจอ
ไม่แล้วด้านเนี้ยเราอยู่กันครบปะเนี่ย
ตำรวจมา
วันไหนเรื่องวันไหน
มันล่อนะมันมีอยู่สอนอสองคนน่ะ
เรียกเพื่อนไปรับอะไรอย่าง
ไม่ได้ปล่อย
ว่ากลุ่ม
มันไปไหนแล้ว
แต่เราได้บีมแค่นั้นแหละจบ
ว่ากลุ่มหลักมันน่าจะสอนอแล้วมั้งไอ้เหี้ย
ข้าวหอขึ้นเลยเหรอวะ
กับแรงชมพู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 
สังคมบีบให้คุณเป็นคนไม่ดีเองนะ
เฮ้ยเอาแล้ว
เป็นวิธีขับไปชนคนนี้ร้อยเขาไปก่อนก็ได้เออ
ไอสัตว์อยู่ดีๆมันก็เลี้ยวมาไม่เห็นเหรอเมื่อกี้
เป็นหมาคือแรงชมพูเราไปช้าก็ได้
โหเราจะไม่เนียนเพราะรถที่เกียร์นี่แหละกูบอกให้
เขาขับไปเอาเนียนอยู่แล้วไม่เห็นเหรอ
22
อะไรมั้ง
เอา
ชนรถ
เฮ้ยพวกมึงอ่ะอยากมันเปล่า
อยากดิพี่
ไม่หมายถึงเนี่ยดูไว้มันอยากมันเปล่า
ตีตำรวจใช่ไหม
ตำรวจเหรอ
ไม่
ใช่ไหม
ไอสัตว์คือ service ดีชิบหาย คือกูเข้าใจ NTR นะที่แบบว่าไม่ออกมา เพราะว่าออกมามันก็โดนมันก็เสียเปรียบกูเข้าใจในมุมนั้นเข้าใจคนมันใช้หัวสมองเล่มกันอย่างนี้อยู่แล้ว แต่ตำรวจอ่ะมันดักตรงหน้าที่อันเจลมันดักข้างสอนอมันเปิดประตู
ตามพวกมึงด้วย
มึง shouting ดิ
มันมีฮอตำรวจบินตามหัวพวกมึงตลอดเลยมึงจะตียังไง
รู้กูเป็นตำรวจปีไม่มึงฟังกูเป็นตำรวจปีนึงนะเว้ยมีเหตุอย่างเงี้ยกูไม่เคยเป็น standby กูเต็มที่กู standby สอนอทะเลทรายแม่งก็สอนอในเมืองเว้ยไอสัตว์ที่กูเพิ่งเจอไอโอเวอร์
ยังไม่เกิดเลย
มึงฟังกูนะโอเวอร์มึงฟังกูนะ ไปที่ตกปลาใครหน้าไหนไม่ต้องสนมึงฆ่าแม่งหมด
เอาไปรอดิอย่างเงี้ยรอเหี้ยอะไรไปรอดิ
ฆ่าให้หมดมึง
ไปรอ
ฆ่าให้หมด
ไปรอดิไอ้เหี้ยรอเหี้ยอะไรล่ะรอเหี้ยอะไรล่ะไปดิไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยเลยทำอะไรเนี่ย
พี่แต่เราไม่ฟังนะฆ่าแล้วไงต่อ
เขาบอก
อยู่ๆแผนคือฆ่าแล้วปล่อยให้ดูไว้เตรียมหมด
แต่ถ้าเขาฆ่าเราด้วยอ่ะ
ไอ้เหี้ยฆ่ามันดิสัตว์จะฆ่าเราอ่ะ
ยับ OVER เดือดแล้ววะ
แต่เข้าใจแกนะ รู้อยู่อ่ะแต่
ไม่ได้เล่นด้วย
แต่เราเจอแต่เราก็เจอบ่อยไงเรื่องแบบเนี้ยถูกปะล่ะเราเจอมาบ่อยจนเป็นชินอ่ะ
เราได้แต่หงุดหงิดแต่เก็บอาการ
เราไม่ได้โวยวายอ่ะไอ้ที่เราทำอะไรไม่ได้อ่ะแต่พี่ดำเขาแค้นไงเขาก็ทำอะไรไม่ได้อ่ะเขาเลยไปลงกับคนเนี่ย
เชื่อว่าชาวประมงขับรถกลับเต็มเลยตอนเนี้ย
ใช่เหรอเราสวนแล้วเราสวนอยู่แล้วน้อง
เราดูเลยชาวประมงขับรถกลับมาเต็มเลย
แต่เราจะไม่แทงใครนะเว้ย
จะแค่จุ่มเหรอ
เราจะจุ่มอย่างเดียวโอเควะใครมาเข็มขัดอยู่แล้วเนี่ยไอ้สัตว์มีคนกำลังจะไปตกปลาด้วยเห็นนะ อุ้ย อุ้ยทิปเยอะว่ะ
แล้วมันมีสวนอยู่แล้วมันกลับอยู่แล้วพี่
เยอะว่ะ
เชี่ยเด็กๆพวกนี้มัน reflex ไวดีว่ะพี่เลิฟ
ใช่ป่ะไม่
เอาไปปั้นนะ
เจอแล้ว
ไปแล้ว
พี่น่าไปปั้นว่ะพี่พวกเนี้ย reflex แม่งดีจัด
ดูดิไปหนึ่ง
ไปเพียบผมบอกเลยไปเพียบเดี๋ยวไปเพียบเลยคณะใหญ่กำลังมาแน่ ไปอีกแล้ว
ไปหนึ่งไอ้นี่มีคนกำลังไปตกด้วย ขายเสร็จกันไวว่ะย่าดูดิ
ไป
อันนี้เพิ่งออกเลยนะเพิ่งออกตัว
โอ้ยก็บอกแล้ว มีเพียบอยู่ พียบอยู่
เราหารถด้วยเดี๋ยวว่าเราหารถด้วยหาจิ๊บหาพวกรถหลุดอ่ะรถหลุดอ่ะ
ดูดิมันออกหมดแล้วเห็นป่ะดูดิออกเต็มเลยนะมันรู้ได้ไงไม่รู้เลย
มาแล้วมาแล้วเฮ้ยลงมาเลยน้องลงมาเลยเว้ย
เราแต่เราเดี๋ยวนะเว้ย
เอาให้เราโอเค
ถ้าโอตีไม่ต้อง
โอเค
นี่เขาตกปลาผิดกับคนไว้
คนตกปลาผิดอะไร
ไปบอกคันพี่เกียร์ดิ
คนตกปลาผิดอะไร
ไม่แต่คนตกปลากลับกันหลายคันเลย
ผมตก
กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้วตัด
มาแล้วมาแล้วแล้วทำแล้วกลับมาเลยเฮียดูดิ
เอายังวะ เอาไปเอาที่งานแป๊บนึงได้ไหม
ใครกลับเอาให้หมด
ใครกลับเอาให้หมดเอามึงชนดิมทำดิเอาดิอะไรลูก นั่นน่ะ
ไม่เสียเวลาปั๊มเอาข้างในก็ได้ไม่เป็นไร
เอาข้างในเลย
ขวามือเอา
เอาข้างในเลยน้อง
ข้างในก็ได้ข้างในดีกว่า
เฮ้ยพี่ลุงสั่งผมไปทำอ่ะเฮ้ย
ไปหมดลงมา
ลงไปดิพี่มึงสั่งนะข้างล่างอ่ะ
ผมไปทำอ่ะเออ
โอ้
อดชิบหาย OVER
ดูดิ
เราดูเดียวพอเรา ตำรวจเดียว
รอตำรวจใช่ปะ
นี่แหละสุดท้ายแล้วคนจะเกณฑ์ OVER เว้ยไม่ได้เรา
ถูกนะ
หมอข้างล่าง
สักพักดูไว้เก็บค่าตกปลาได้ไหมครับ
กลับกันอย่างไว เหมือนเจอโจรที่ตกปลาแล้ว
บินไม่ต้องบินลงมา ไม่รู้ไม่รู้
สองมาตรฐานกูเหรอ
เชี่ยโหเดือดจริงเดือดจริง พี่ดำเดือดจริง
ไม่แต่ตอนเรากับบีทีตำรวจเขาก็ขับรถตามไม่ใช่
เออ หรือเปล่า
พี่ดำอาจจะไม่รู้ว่าแบบเดี๋ยวนี้มันแบบสะกดรอยตามถ้าแบบมันรู้ว่าจะมีเรื่องหรือเปล่า
มึงเอาให้หมดข้ามฝั่งให้หมดใครกลับข้ามแม่หมด
เชี่ย
แม่หมดเลย
บังเจ้าเห็นของฟรีอยู่ซ้ายมืออ่ะผมขอได้ปะ
ที่เคยพูดกับผมมาเสมอปะว่าจะ
ได้ปะ
อย่าบินอย่า
อยากแจมมึงเอาเลยเดี๋ยวกูรับเองไอ้สัตว์
ใจเย็น
อยากแจมอยาก
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเลย
ไอ้เหี้ย
พี่บางไม่เหมือนที่คุยเลยอ่ะพี่เลิฟ
อย่าปล้นเขาไม่เอาอย่าปล้นเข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 า
เป็นที่อะไรเนี่ย
เราเล่นตำรวจดีกว่าบังเราเล่นตำรวจดีกว่า เดี๋ยวรอตำรวจเดี๋ยวรอตำรวจเดี๋ยวรอตำรวจ
พี่บิน พี่เฉินบอกไม่ให้ยุ่งพี่
รู้เรื่องรู้เรื่องไม่ได้ยุ่งอยู่แล้วพี่แอบมองเฉย
มองเธออยู่นะจ๊ะ
อยู่ตรงนี้ก็ดีเท่าไหร่ แค่ตำรวจกิบแบบกิบเลยอะพี่เลย
มา
แล้วโอเวอร์เขา
โอ้
เจ๊ต่อเพิ่มเดียว วันให้มีเจ๊
ดึงเบ็ดมาวะน่ะ ไหนตำรวจ
เอาฮอมาดูวะแค่ปล้นเอาฮอ
ตำรวจมาแค่ฮอ
ขอเติมน้ำมันก่อนได้ไหมน้ำมัน
ขอไปเติมน้ำมันนะครับ
ไปเติมน้ำมันก่อนได้ป่ะพี่ข้างหลังเนี่ย ดูเอาไปตามติดตามชีวิตโอเวอร์อยู่ครับ ติดตามชีวิตโอเวอร์อยู่ครับผม อาละวาดที่ตกปลาแล้วครับ ไม่มันบอกว่าตำรวจไม่ได้เล่นเลยครับ
ข้างล่างครับพี่
ไหน
ดีอาร์ตำรวจก็ตามมาตลอด
ข้างล่างเราขับลงมา
ให้เราเตรียมตำรวจไหมเราจะเราต้องทำอะไรอ่ะเราต้องทำอะไรอ่ะ
ไปนะที่ตกไปครับ
ยิงล้อยิงแม่ง
ผมต้องทำอะไรผมต้องทำอะไรอ่ะบัง ตำรวจอื้อเลยไปดีกว่า
เราตำรวจเลย
คดีสร้างความวุ่นวาย
โจรเหรอหนุ่มข้างล่างอ่ะ
ใช่ครับพี่ชายก็แก๊งโอเวอร์อ่ะ
อ้าวทำไมเขาอยู่ดีเขาไปทำอ่ะ
ไม่รู้เขามาเป็นกลุ่มแบบเป็นแก๊งใหญ่เลยครับ
เขาได้พูดอะไรไหม
ไม่ผมไม่รู้เขาพูดอะไรเขาบอกเห็นบอกเอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมดเลยครับพูดเงี้ย
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ทำไมเขาถึงปล้นอะไรขนาดนี้วะเนี่ย
เอาทั้งเขาบอกเขาเห็นเขาบอกเขาเอาทั้งหาดครับ
เฮ้ยมีใครไปทำอะไรเขาเปล่า
ไม่สมควรนะว่าปะคุณว่าปะไม่สมควร
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
โดนไหมอ่ะโอ้แต่เรากระเพกไงนะเรากระเพกไงนะ
เกลียดไหมเกลียดไหม
ครับก็เกือบตายครับ
เกลียด
ไม่เกลียดครับไม่เกลียดดีกว่าครับ
อคตินิดนึงอะมีนิดนึงอคตินิดนึงอะ
พี่ยุ่งเหี้ยอะไรเขาเนี่ยโจ
เราเลยอยาก
แล้วมึงดูดิมีตำรวจอื้อเลยอ่ะ
ที่ตำรวจไปทำอะไรบนหลังคาวะล่ะ
เหินเหรอ
อันติดคดีมาอีกแล้วพวกเรา เขาบอกกันแล้วนะ
อันนี้เราต้องลงบ้างกับตำรวจอ่ะ ต้องลงใช่ไหม
เราใส่ตำรวจแล้ว
ดูคันพี่เฉินดีกว่าไหมพี่คันพี่เฉินลงแล้วค่อยลง
เอาดิเอาดิ
ครับ ครับ
เรียอินเดอร์โรในรายการโอ้ย
นี่ตำรวจครับนะ
รายการที่ไฟไฟหน่อย
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับขอออกครับ
ครับ
ไม่ตายครับ แอนิเมชั่นตำรวจแล้วคุณตำรวจไม่ตาย
โอ้ตำรวจ
โอ้โหโดนจนได้
ไม่ ตามสบายเลยครับ ไปแวนหลบไปก่อนหลบไปก่อนโดนยิงหลบไปก่อนกูแต่กูโดนไอ้นี่กูโดนล็อกไอ้เหี้ย
ขึ้นแล้วขึ้นไม่ได้หรอ
มันขึ้นไม่ได้แป๊บนึงดิมันโดนล็อกตำรวจมันตัวบั๊กแล้วมันล็อกกูไม่ปลดให้มันรีตมไปเลย
ดันมาหน่อยดันมายิงหน่อย
แล้วตำรวจคนอื่นอย่าหวังว่าจะใจดีมึงเชื่อกูเถอะ ไม่คือเขาอะแดกกูแล้วเขาก็รีตม ตัวกูเลยค้างไอ้แวน
เออดูแล้วถ้าพี่บอกให้ตำรวจปลดเลย
ตำรวจครับผมโดนแดกครับแล้วเขารีตม เขาไม่ฟัง
ลงพี่
โดนยิงโดนยิงดันมาช่วยหน่อย
ไป
ลงพี่ลง
กูยิงไม่ได้
ถ้าเราช่วยพี่วินพี่วินตาย
ไม่ได้ ยิงไม่ได้กูทำเหี้ยไม่ได้เลยแวน
เออวันหนึ่งอันหนึ่งเชิญ
กูไม่น่าช่วยแม่งเลยไอ้สัส
โหเราล็อกมือนี่ไม่ได้อีก
มึงก็ต้องขับไปเลยตอนนี้มึงต้องขับไปก่อนเว้ยน้อง มึงต้องขับไปก่อน
แล้วพี่บินอ่ะพี่จะทิ้งเลยไง
กู มึงชุบได้ไหมล่ะมันโดนล็อกแขนมึงก็ก้มเลยก้มเลยก้มเลยไอ้แวนก้มเลยตำรวจอยู่ก้มเลย
เออ
ก้มเลยก้มเลยก้มเลยน้อง ไอ้เหี้ยจังหวะเมื่อกี้มันไม่ได้เว้ยมึงค่อยกลับมาเอา ไปเอาล็อกพี่ก่อนไป
เฉินกูช่วยเองไปเลยกูช่วยเอง
อ้าวต่อยพี่กู
ส่วนสองปลดอุ้มกูลงหน่อย
ขึ้นมาพี่ ขึ้นมาพี่ขึ้นมาขึ้นมาให้หมดเลย
ได้แค่นี้ได้แค่ไปก่อนเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับ
บังน่าจะโดนอ่ะต้องช่วยบังอ่ะ แต่บังโดนล็อกมือ
ก่อนไม่ทำอะไรไม่ได้พี่โดนล็อกมือ
ทำอะไรไม่ได้เว้ย
ก่อนทำอะไรไม่ได้
ทำอะไรไม่ได้
ก็โดนล็อกมือเออพี่โดนล็อกมือเหมือนกัน
ไอ้เหี้ยแวงคนเดียวเองมันทำอะไรไม่ได้เว้ยมึงก็โดนล็อกไอ้บิน
เลเบลใหม่ได้นะ
เลเบลใหม่ดีกว่าเกียร์พี่มาให้เกียร์
ไม่ใช่ไอ้แบงค์ขับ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 
แวนมีที่ปลดใช่ป่ะพี่ไม่มีในตู้นะ
มีครับมีผมมีอยู่
เก็บมาเผื่อหน่อยดิ
ได้ครับ มันเฉย
ต้องเอาตำรวจมันต้องเอา ไอ้จำรู้ว่ากูเอา เป็นโจรจะไปกลัวตำรวจทำไมไอ้เหี้ยมึงเป็นโจร
ใช่
กว่าวันนั้นกว่าเราจะตีได้ตำรวจตายหาตั้งกี่รอบกว่าได้ตีทีหนึ่ง
OVER โถ
เฮ้ยพวกเจ้าที่ปลดหน่อยดิ
เอาที่ปลดดิมึงเรียกมันดิเรียกเพื่อนไปดิ
เฮ้ยดูไว้เรียกมาช่วยหน่อยดิเอาที่ปลดมาดิ
ไอ้สัตว์นั่งงอมกันอยู่3 คน
ไอ้สัตว์เอ้ย
ไม่ตำรวจอ่ะมันฆ่าไม่ตายแล้วมันล็อกรัวๆพี่
ไอ้พวกมึงมาช่วยกูหน่อยดิแล้วพวกเอาล็อกปิ๊กมาช่วยเพื่อนหน่อยดิเพื่อนโดนอยู่เร็ว
เดี๋ยวเอาล็อกปิ๊กไปตรงที่ตกปลาปั๊มตกปลา
ขึ้นรถปลดนะ
ขึ้นรถหมดหน่อย
ถอย
ขึ้นรถปลดก็ขึ้นรถปลด
ทีละคน
ปลดแล้วพี่ปลดแล้วหนึ่งอ่ะ
ไปลง
ไม่ใช่
ไม่ใช่ผมอ๋อได้ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่กู
ให้อ่ะปลดกู
เอาครับพี่เอาโอเค
เอาอะไรนะพี่ พี่ปลดล็อกเหรอ
เร็วดิไปช่วยปั๊มตกปลาปั๊มตกปลาปั๊มตกปลา
ปั๊มตกปลาเร็ว
เนี่ยผมมาไป10 อันแล้วเนี่ยผมมาไป10 อันแล้ว ไอ้ดิ
พี่เฉินนะ
เอาพี่เฉินอยู่เนี่ย
ตีเนี่ยอยู่
เอ้ยมีกล่องซ่อมปะมึงมีปะ เผื่อไหม
มีอยู่พี่มีอยู่ก่อน
โอเค พี่ดูดิเราไอ้นี่เว้ย เอารถขับไปเรื่อยๆมันจะฟิล์มดำเองพี่ดูดิ เดี๋ยวมันจะเต็มละเดี๋ยวมันจะเต็มละมันจะเต็มหลอดละรอแป๊บนึง
เตรียมยากูเตรียมยาบ้ามาแล้วกูอยากวิ่งอ่ะเนี่ยอย่าห้ามพี่ไอ้น้อง
ไม่บอกแล้วไม่บอกกูไม่เอามาด้วย
อะไรไม่อะไรน้องไปเลยไปเลยเกียร์ว่างไว
ไอสัตว์แวนวันหลังเราก็หลังเข้าอ่ะหลังไม่โดนยิงเว้ย
ใช่ใช่ เหี้ยแม่งข้างหน้าแม่งยิงทะลุหมดอ่ะ
เออโอ้โหมึงดูมันใส่ดิ
กระจกเหมือนจะไม่แตกนะแต่ก็โดนยิงทะลุ
มันโดนไป
แม่งโคตรละอุเลยว่ะ เดี๋ยวแม่งเจอกูไอ้หนุ่มพลังม้าเอ้ยเฮีย
อะไรอ่ะ
ตำรวจมันไล่
GTO
โยเมื่อกี้รถมันเล็กพี่รถเราใหญ่มันเสยไปเลยปกติ
ว่าหมดเหรอ ตำรวจไล่ได้
แน่ไม่แน่
ส่งคนในปั๊มเอาดีก่อน บังอยู่ในปั๊มด้วย เฮ้ยบังอยู่
ช่วยดิช่วยดิรอเฮียเลยช่วยดิ
เอาดิ
พี่หมดแล้วพี่ตำรวจหมดแล้วพี่เฉินพี่เลิฟ
สัตว์ไม่เหลือซาก
ชีวิตไอ้สัตว์
เพื่อนเราปะ
เสียชีวิต
ดูไว้ดูไว้ปะ
เฮ้ยมึงมาลุมตีตำรวจทำไมเนี่ย
ผมไม่ได้ตีครับผมมาปล้นเฉยๆผมเห็นมาถึงแล้วศพมันก็เลี้ยงหมดแล้วครับนะ ข้างบนไม่น่ามีอะไรแล้วลงไปข้างล่างดีกว่า ไอ้เหี้ยคนมันเยอะคนดู เชื่อกลับมางานรถซะหน่อยสัตว์ ชีวิตมันก็อย่างนี้นะเว้ย โอ้ เอ้าแล้วทำไมตำรวจขึ้นมาได้วะ หมอชุบ
พี่เฉินอยู่ไหน
เฮ้ยต้องไปแล้วต้องไปเถอะ
พี่เฉินปล่อยพี่
เฉินมานี่มานี่ขึ้นรถ
ไปเลย
ขึ้นรถเออ
เรื่อง
น้าเป็นคนชุบ
ไม่รู้ กลัวคนโลภ กลัวคนโลภอยู่แล้ว โอ้ยเหี้ยไม่ตรงไปดีกว่าช้าเกินถ้าเมื่อกี้ได้อะได้อยู่
โอเค เลเวลอ่ะพี่
เลเวลไหนเลเวลใหม่ไปเลเวลใหม่
มึงเอามาด้วยดิมึงเอามาด้วยดิ เอามาด้วย
โอเคไปเลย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 เอาไปให้